สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้คุณครูต้องจิตจะพาเด็กๆไปเรียนรู้หน่วยวันเด็กและวันครูนะคะ สาระการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ความสำคัญของวันครูนะคะ วันครูตรงกับวันที่ 16 มกราคมของทุกปีนะคะ วันครูตรงกับวันที่ 16 มกราคมของทุกปีนะคะทำไมวันครูจึงมีความสำคัญนะคะ ความสำคัญของวันครูก็คือ เพื่อให้ลูกศิษย์ได้ระลึกถึงพระคุณของคุณครูนั่นเองนะคะ ภาระงานในวันนี้นะคะ ก็คือ ให้เด็กๆนะคะ ระบายสี ภาพกิจกรรมวันครูนะคะ จากภาพก็จะเห็นได้ว่ามีคุณครูนะคะ แล้วก็มีเด็กนักเรียนนะคะทำกิจกรรมในวันไหว้ครูนั่นเองนะคะ ระบายสีภาพมาให้สวยงามนะคะ คุณครูต้องจิตรอดูผลงานของเด็กๆอยู่นะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ